โคกหนองนาโมเดล คือการพลิกฟื้นพื้นที่ธรรมดาให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นายพนัชกร ต้นวงค์ เจ้าของแปลงบ้านลิพอนใต้ หมู่ที่ 5 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชน จากพื้นที่ว่างเปล่าที่เคยแห้งแล้ง ไม่มีความมั่นคงในชีวิต วันนี้ได้ถูกพลิกฟื้นจนกลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขและความพอเพียง ภายใต้โครงการโคกหนองนาโมเดล ของกรมการพัฒนาชุมชน นายพนัชกร ต้นวงค์ เจ้าของแปลง เล่าให้ฟังว่า เมื่อได้รับการสนับสนุนและคำแนะนำ เขาได้เริ่มต้นปรับผังพื้นที่ ขุดโคก ทำหนองและนาข้าว เพื่อให้ดิน น้ำ และป่าเกื้อกูลกันอย่างสมดุล ปัจจุบันหนองน้ำที่ขุดไว้สามารถกักเก็บน้ำใช้ได้ตลอดปี คันนากลายเป็นที่ปลูกผักสวนครัวและสมุนไพร ส่วนโคกก็ปลูกไม้ผลและไม้ยืนต้นที่ให้ทั้งร่มเงาและอาหาร ครอบครัวมีอาหารปลอดภัยกินเองทุกวัน แบ่งปันเพื่อนบ้านได้ และยังเหลือจำหน่ายเป็นรายได้เสริม ความสำเร็จครั้งนี้ยึดหลักเกณฑ์ 4 ประการสำคัญ คือ 1 ดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ 2 ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีดั้งเดิมผสานความรู้ใหม่ 3 ครอบครัวและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และ 4 ทำให้เกิดระบบที่ยั่งยืน ขยายผลต่อไปได้ จากเมื่อก่อนที่ต้องพึ่งพาตลาด วันนี้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างภาคภูมิใจ โคกหนองนา จึงไม่ใช่เพียงการพัฒนาเกษตรกรรม แต่คือการสร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคงให้กับคนและชุมชน ที่นี่ไม่เพียงเป็นพื้นที่ทำกิน แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ให้เพื่อนบ้านและคนรุ่นใหม่ได้มาศึกษาวิถีการพึ่งพาตนเอง นายพนัชกรย้ำว่า การทำโคกหนองนาโมเดล ทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดี มีอาหารกินทุกวัน และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นได้ บทเรียนจากพื้นที่แห่งนี้บอกเราได้ชัดว่า พื้นที่เล็กๆ หากมีความตั้งใจและหลักคิดที่ถูกต้อง ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน นี่คือผลสำเร็จของการพัฒนาที่จับต้องได้ สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง